น้ำปายกินอะไรลูก
ก๋วยเตี๋ยว
เอาก๋วยเตี๋ยวร้านหน้าอย่าลูก วันนี้น้ำปายมีเพื่อนกินข้าว
กินราดหน้า
กินร้านหน้าอร่อยไหมคะ
อร่อย มันอร่อยกว่า
อร่อยไหม
น้อง เริ่มเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเต็มท้องนี่เดี๋ยว ถ้าเต็มท้องนี่เดี๋ยวก็ จะอ้วก มา หมวก น่ากิน หัวใหญ่ อร่อยมาก แค่เจียยุงกรอบ เริ่มโต ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไหนอร่อยไหม มาวินอร่อยไหมครับ
บอกครับ
อร่อยไหม มองดูหน่อยสิ อร่อยไหม <laughs> น้ำปายดูสิ ดูพี่สิ ดูพี่ทำ อร่อยไหม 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 บอกสิ อร่อยไหม โอ้โห อิ่มแล้วเหรอ กินเยอะๆ กินเยอะๆ
ใกล้จะอิ่มแล้ว
ไม่กินคำหนึ่งก็พอ
อิ่มหรือยัง <laughs> มากินเยอะๆเลย กินเยอะๆ กินเยอะๆเลย กินเยอะๆเลย โอ้โห เก่งมาก เห็นไหม โอ้โห เก่งมาก
อุ้ย รถใครมาเนี่ย
เก่งมากเลย กินเยอะๆเนาะ เดี๋ยวจะได้ไปเล่นกันต่อเนาะ โอเคไหม จะได้มีแรงเล่นกันต่อเนาะ
มันจะได้วิ่งไปจนถึงสปีดแรงเลย มันจะวิ่งชนบ้านไปนู่นเลย
ชนบ้าน
ชนบ้านไป
กินนะ
จริง แต่มันไม่
เอา จะเจ็บหัวไหมเนี่ย
ฮะ
เจ็บหัวไหมอะ ถ้าชนบ้านอะ
ไม่เจ็บ เพราะว่ามันใส่ของอยู่ มันจะโดนกระแทก มันเป็นของหินที่จะใส่มันเพื่อทุบ ไม่รู้
ไม่รู้บ้านพังไหมอะ
พังดิ
อันนี้น่ะมันแข็งเกิน
บ้านไม่แข็งเกินเหรอ ถ้าบ้านแข็งเกินก็เอาอิฐใหญ่ดิขว้างใส่
ฮะ
อิฐใหญ่ขว้างใส่เอาอิฐใหญ่แบบนี้เลยขว้างใส่ปุ่ม
เอา
บ้านพังแวว
ไม่เรายังไม่ขึ้นหรอก
ยกไม่ขึ้นก็ยกขึ้นดิมาวินจะใช้พลังอีอ่ะ ยกขึ้นเลย
เอาถ้ามันจะใส่หน้าลาล้มเลย
โดนใส่หน้าล้มไม่ตายหรอกเพราะว่ายังมีชีวิตอยู่ในตัวของวินแน่ อ้าวพี่เดียว อิ่มแล้วเนี่ยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มไหมยังน้ำไปอิ่มยัง
มันก็อิ่มแล้วด้วย
มาวินก็อิ่มแล้ว
วินไปแล้วนะ
ไปเล่นกันเลยลูก
โอเค